สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็จะมาคุยเกี่ยวกับรากของชีวิตค่ะ และรากของชีวิตเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมคะว่ารากของชีวิตคืออะไร และรากของชีวิตเนี่ยค่ะสิ่งที่สำคัญเลยนะคะก็คือความรักค่ะ และความรักเนี่ยนะคะมันจะเป็นตัวสั่นสะเทือนให้กับหัวใจเรานะคะ ให้หัวใจเราอะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ทำงานได้อย่างมีพลังใน เขาถึงเรียกว่า power of love พลังแห่งรักเนี่ยแหละค่ะ มันจะเป็นตัวที่ผลักดันทุกๆอย่างให้เราอะค่ะทำงานได้อย่างงดงาม แล้วก็ทำงานได้อย่างมีสายสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ มีความรักในตัวเอง และก็ความรักที่จะส่งต่อให้ผู้คน และก็คนรอบข้าง ให้ทุกคนมีความรักและความสุขด้วยกัน และก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าวันนี้คุณให้พลังงานสั่นสะเทือนของความรักบนโลกใบนี้หรือยังคะ อย่างน้อยกับตัวคุณเองนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ Love love ค่ะ